5 เหตุผลทำไมถึงอยากสร้างคอร์สออนไลน์ขาย เหตุผลที่ 3 ครับ เงินลงทุนต่ำกำไรสูงนะครับ จากประสบการณ์ของนักรบที่ลองผิดลองถูกและทำธุรกิจ 7 ตัวภายใน 2 ปีนะครับล้มลุกคลุกคลานกันมาก่อนที่จะจับธุรกิจตัวสุดท้าย สร้างคอร์สออนไลน์นะครับก่อนหน้านี้นะครับนักรบก็ทำธุรกิจหลายอย่างนะครับภายใน 7 ตัวขอหยิบมาแค่ 2-3 ตัวพอนะครับพบว่านะครับบางครั้งนะครับกำไรที่ได้จากการขายของเราจมไปกับค่าสถานที่ค่าเช่าที่ และค่าสต็อกสินค้าครับบ่อยครั้งที่เป็นอย่างนี้ทำให้นะครับธุรกิจของเราไม่เติบโตและไปไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะครับแต่นะครับหลังจากที่นักรบนะครับเปลี่ยนมาทำธุรกิจสร้างคอร์สออนไลน์ขายนั่นเองครับกลับพบว่านะครับต้นทุนนะครับในการเริ่มต้นธุรกิจนั้นต่ำกว่ามากนะครับ อยู่ที่แค่ประมาณ10,000ถึง20,000 เท่านั้นก็สามารถที่จะมีโน้ตบุ๊กนะครับและมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เช่นไมโครโฟนเว็บแคมนะครับและหูฟังช่วยในการสร้างคอร์สออนไลน์ได้นะครับและหลังจากที่เราลงทุนเพียงครั้งเดียวนะครับอุปกรณ์เหล่านี้มีอายุการใช้งาน 3-5 ปีคุ้มค่ากว่ามากๆเลยนะครับและด้วยเงินลงทุนที่ต่ำกว่านะครับทำให้ผลกำไรของธุรกิจสร้างคอร์สออนไลน์เนี่ยมีกำไรขั้นต้น gross margin สูงกว่า 60% นั่นเองนะครับและเนื่องจากปัจจัยหลายๆข้อเหล่านี้นะครับจากธุรกิจนะครับที่เคยทำมีรายได้บ้างไม่มีรายได้บ้างนะครับกลับมีรายได้ต่อเนื่องนะครับและสามารถทำเป็นธุรกิจเสริมและทำเป็นธุรกิจส่วนตัวเล็กๆออนไลน์ได้ครับ และนี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่ว่าทำไมถึงอยากสร้างคอร์สออนไลน์ขายเพราะด้วยปัจจัยของเงินลงทุนต่ำกำไรสูงนั่นเองครับ